กราบนมัสการค่ะปู่
เออ เจริญพร เจริญพร
โอ้ย เป็นจั่งใดปู่ ฝนอยู่พุ้นตกดีบ่คะ ขอนแก่น
โอ้ ตกขึ้นละเมื่อวาน ตกบ่าย 3 บ่าย 4 โมงแลงพุ้นละ ฮอด 4 5 โมงแลงพุ้นละ ที่ตกโดนแฮงเติบเด้อ
เนาะ
น้ำไฮ่นามีหลายเติบอยู่ เขาเจ้าเอาอึ่งมาขายตัววันนี่ โอ้ย ผมก็ไปเห็นก็เลยตน โอ้ย เกิดเป็นอึ่งก็เราต้มสดๆ โอ้ ก็พูดว่า โอ้ ตาย เป็นตาบาป แต่พวกกินอึ่งนี่คิดว่าอยู่แต่แล้ว แต่เขาเจ้าว่า ว่าเจ้ากินเนาะ อาหารคนเนาะ เป็นอาหารคือว่าแล้ววะ
จ้ะ ต้ม
ไข่อึ่ง เป็นป้าก็เลยตน
บางคนก็มัก
เอาอึ่งมาขาย อึ่งยางอึ่งเผานี่แหละวะ เขาเจ้ามาขาย เขาเจ้าจับเอา
คันย้านบาปก็กินเห็ดกินไปจั่งซั้น กินผักไปเนาะปู่เนาะ
เลี้ยวไปเลี้ยวไปก็เป็นเลยตนเลือก โอ้ย จนเกิดมาเกิดเป็นอึ่งก็ต้มใส่น้ำร้อน น้ำร้อนจนได้ตาย ก็โยนลงโยนลง โอ้ย ก็คิดได้ตนนี่หรอกว่า หลวงปู่ก็เลยบ่ปากหรอกว่า เห็นเจ้า โลจักบาทละโยมเรื่องที่หรอก อึ่งหั่น อันเอาจากอันโลว่าหลวงปู่ก็ยังว่าอีกอยู่ อ้าว ข้อยสิเอาไปหยัง ข้อยถามมึงซื้อว่าเจ้าขายโลจักบาท โล 300 ซั่น ว้า แพงตัว
โลละ 300 ติปู่ ไข่ อึ่งไข่บ่ค่ะปู่
จะไข่บ่ไข่แล้ว ปู่ก็เห็นในกะละมังก็เจ้าจับเรียกเอาอยู่
บ่ เอ้า
เออ มันก็
บัดนี้ก็สิไปต่อแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ มาเบิ่งที่ผ่านมา ปู่คือฝันแม่นแท้ละบัดนี้
อ้าว ฝันถืกอยู่ ซื้อบ่ถืกก็ยังว่า โอ้ย จักซื้อแนวใด ฝันถืกอยู่ ซื้อบ่ถืก คันฝันเลือดออกเต็มตัวปานนั้นน่ะ ถืกแท้ๆ เลขกันน่ะ อ๋อ มันบ่ซื้ออายุเขาเจ้า เขาเจ้าเกิด 2509 มันไปซื้อตั้งแต่อัน 59 อายุเขาเจ้า บ่ซื้อ พ.ศ. เขาเจ้า
เนาะ
โอ้ย จักแนวใด
เนี่ยเด้ ปู่ฝันรอบที่สองเนาะค่ะ ฝันรอบที่สอง โจจำได้
เออ
โจจำได้อยู่ว่า ปู่เคยฝันว่าบีบฆ่าผู้หญิงตายนะ ในความฝันนั่น ฆ่าผู้หญิงตาย แล้วก็ปรากฏว่าเพิ่นออกอายุเพิ่นเนาะ ออกอายุผู้หญิงคนนั้นนะ 2 ปีที่ผ่านมา 2 ปีที่แล้ว
บัดนี้ มันอยู่วัดป่าน่ะตอนนั้น
จ้ะ บัดนี้ฝันว่าขับรถสามล้อซาเล้งอะเนาะ ชนผู้หญิงอะ อายุ 59 ปีเนาะปู่เนาะ
เออ นี่เรา 59 เด้อบัด
บัดนี้อายุอัน พ.ศ. เกิดเพิ่น 2509 มันออก 09 แล้วก็รถสามล้อนี่ <laughs> โจก็เขียนห้อยท้ายไว้คือ 3 อยู่ 3 นี่ สามล้อแม่ค่ะ รถสามล้อของปู่เนี่ย ที่ขับชนเพิ่นน่ะ เลือดอาบตัวเนี่ย ปรากฏว่า 309 เนาะปู่เนาะ ป๊าด รถสามล้อ แล้วก็ พ.ศ. เกิด 09 เอามาใส่กันกับ 309 ป๊าด ถืกเข้าตรงๆ ปานนี้ตัวค่ะปู่ ความฝัน
แต่คันซื้อเลขสองตัว 09 กับ 59 ก็มันก็ถืกแล้วล่ะวะ
เนาะ
เออ ซื้อ 59 อายุลาวกับซื้อรถ พ.ศ. ลาวเกิดนะ 09 ก็ถืกแล้วไหม
อัน
ป๊าด บ่ซื้อ หลวงปู่บอกบ่ซื้อ บ่ซื้อตั้ง 59 ซื้อแนวใด
บัดนี้ 62 กับ 92 นี่บ่มาเนาะปู่เนาะ ฝันที่ว่า
บ่มา บ่มา บ่มาเออ
เรื่อง
บ่มา บ่มา
เรื่องนกดึงมาจั่งซี้นะ ก็
เออ
อันนี้คือแนวทางของปู่ขอนแก่น ฝันแม่น
ฝันเมื่ออันสุดท้ายก็ถืกก็ได้ว่าเขาเจ้าว่ากบสองตัวในฮู ผู้เขาเจ้าถืกนำปู่ก็มีว่าก็งูมันก็เป็นศูนย์ แต่ผู้งูมันกลมมาซั่นเขาเจ้าว่า ห้วย แต่เจ้าสิแปลไปแล้วบัดนี้ อันงูก็ศูนย์ก็ 09 กบก็สร้างแล้วว่าซั่น กบก็เป็น 29 กับ 09 เฮาก็ว่าจั่งซี้แหม ก็เขาเจ้าอยู่ภูเขียว แต่ว่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าถืกอยู่
แม่นอยู่ค่ะบัดมื้อเลขออกตอนเช้าเนาะปู่เนาะ
ก็ฝัน
เช้าวันเลขออกเนาะ ที่ปู่ฝันว่ามองไป อัน มองไป เอ๊ะ เห็นคือจั่งปูอยู่ในรูจั่งซี้แหม เห็นปูที่แรก บัดนี้ปูกับแปดเด้ค่ะปู่ แต่ว่าปู่บ่ได้จับเนาะ คันมันจับก็ 8778 ตรงๆ เลยดิ ปูนี่ก็ได้ เพิ่นบ่ได้จับปู เพิ่นไปจับเอาอัน เอากบอยู่ในรูเนาะปู่เนาะ กบในรูก็เลยตี 9229 90 ก็บ่ได้ตีเนาะค่ะ เพราะว่า พ.ศ. เพิ่น 09 นะ ก็เลยเอามารวมใส่กับ พ.ศ. นะ โจคิดว่านะ ฝันแม่น
ฮูกบมันก็เป็นกลมๆ ฮูกบมันก็เป็นศูนย์ เพิ่นว่าจั่งซี้
จ้ะ
เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าบักนั้นไม่ปิดฮูไว้ฮูหนึ่ง มันเอาเฟียงปิดไว้ มันก็เลยเหลือแต่อยู่ฮูเดียว
จ้ะ
มันก็เป็นฮูกลมล่ะ ล้มแขนหลวงปู่ หลวงปู่ก็เลยจกเข้าไปเอาเป็นกบแต่ในหั่นไปที่นั่น ความหมายก็เลยว่า
ก็เลย
กบมันก็สองตัว ก็เลยว่า 29
29 92 เนาะปู่เนาะ
เออ 29 92 มัน ผู้นั้นเพิ่นตีสองตัว เพิ่นตีเป็น 09 นำ
แล้วก็ พ.ศ. คุณยายที่อันเพิ่นขับรถชนน่ะ ผู้ขับรถชนเพิ่นนั่น เลือดอาบตัวก็ 09 โอ้ยเนาะ ฝันแม่นอยู่เด้ค่ะปู่ แต่ว่าจะตีเอาได้บ่ จะแม่นบ่เนาะค่ะ ผู้ใดมีโชคมีลาภมีหมานเนาะค่ะ ก็ร่วมบุญร่วมทานเป็นกำลังใจให้ปู่ได้ฝันให้นำแน่เด้อ เอฟซีเด้อ เนี่ย อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างเนาะค่ะ อยู่ด้านล่างเด้อ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็ได้เนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน ซอยปู่นำแน่เนาะ เป็นกำลังใจ
จังว่าอัน เมื่อคืนน่ะฝันต่องวดก็ฝันจังได๋คือฝันแล้วกันไป งวดนั้นหลวงปู่ก็ฝันจังซี่ล่ะ ต่องวดจังซี่ล่ะ บัดโยมบางเรื่องเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นได้ซื้อ 816 บัดนี้มันจะออก 816 อีหลี เลขสามตัวได้ลอตเตอรี่แล้วก็สิ แล้วสิลอตเตอรี่อยู่อันสี่ใบแล้วบอก 816 ตอนนี้ฝันว่าพายเรือไป เมื่อคืนเนี่ย บ้านหลวงปู่มันเขียนเนาะ บ้านเขียนพายไป ไปหว่านแหนั่นล่ะ กับผู้ใดผู้ใดนั่งอยู่ทั้งหัวตรงโป่งหัวเรือน หลวงปู่เป็นพายไปเนี่ย พายเรือให้เขา พายไปพายไปไป ก็เลยแจกนั่งถือแหอยู่ หลวงปู่ แหจักศอก แหเจ้าถือมาเนี่ย ระวังที่หรอก เอาแหอัน 16 ศอกหลวงปู่ซั่น ว่าแห ก็รู้หลวงปู่รู้จักอยู่หรอกว่าแห 16 ศอก ว่าหลวงปู่มีแต่แหใหญ่เนาะ ทั้งนี้อันเขียน 16 ศอก แล้วว่าอัน หว่านตัวบัดนี้ หว่านก็เราก็หว่านนั่นล่ะ อยู่หัวเรือเราก็ยืนหว่านหัวไป หว่านบาดใดได้แต่บักหอย หว่านไปไสก็ได้แต่บักหอย โอ้ย ตาย ปลามันเบิดแล้ววะ หลวงปู่เลยว่าจั่งซี้ดอก มันมีแต่บักหอยเลย บักหอยจูบบ้านเฮานี่แหละ หอยจูบหอยขมก็ว่านั่นล่ะ ได้เครื่องลำเดียวพุ่นนะ อ้าว มันก็ได้แต่บักหอยวะ มันก็ปลาก็บ่มีอะไรว่าจั่งซี้ดอก มันแบบใดเป็นขายผู้ใด บักหอยจูบหน่วยใหญ่ปานนี้ ผู้ใดกินบ่ล่ะบัดนี้ บักหอยเคียนมันหน่วยใหญ่เนาะ
จ้า
หอยจูบ อ้าว มันก็ได้หลายแต่ว่าเครื่องลำเดียว แต่บักหอย นี่แปลว่าหยังเลยว่าจั่งซี้ มันแปล 16 ติ ก็ไม่หยังอัน ก็ว่าสิแห 16 ศอกเนาะ มัน แกน่ะว่า 16 ศอกน่ะ ผู้แหก็ได้ ความยาวก็ได้ซั่น เอาบัดนี้ก็เลย เอ๊ะ ก็เลยอัน ที่ว่าซั่นดอก บัดหว่านได้พอได้แต่บักหอยนะ มันอิหยัง บักหอยก็เป็น 5 เป็น 6 มันตัวบักหอย มัน 16 26 ไปซั่นสิ ไปสองคนซั่นดอก แล้วมันแปลว่าจังได๋ หลวงปู่ก็แปลเดาๆ มั่วๆ ไปคือกันนั่นล่ะ มันเลขมันอิหยัง บ่แม่นมันอิหยังคือว่าจั่งซี้ดอก
ฝันต่องวดเลยเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ ฝันเมื่อคืนเนี่ยนะ ฝันพายเรือไปนะ จอมๆ ไปนะ
อ๋อ ฝัน
แต่ว่าอัน บักหอยนั่นก็เป็น 5 เป็น 6 นั่นล่ะเนาะ บักหอยแปลว่าหยังบักหอย
ฝันว่าไปหว่านแหบ่ค่ะปู่
เออ ไปสองคนกัน เขาพูดมันว่าหลวงปู่เป็นคนพายเรือให้เขาเจ้า เป็นผู้ใด
อันนี้ในความฝันก็คือว่าเป็นฆราวาสแม่นบ่ค่ะปู่
เป็นพระนี่แหล้ว
เอา
แต่ว่าหลวงปู่เอา เออ อันก็ว่าพายเรือไปจังซี่มันคือบ่เนาะ ว่าก็แล้วจังซี่ดอก คือสิดอก บ่มีพายเรือลำอื่นนี่ก็ลำเดียวของหลวงปู่ ลองไป แค่ก็หว่านไป อ้าว แหขึ้นมาก็ได้แต่บักหอยนะ ได้แต่บักหอยไปนะ บ่อันเนี้ย บ่มีอันอื่น แต่ก็มีแต่บักหอย
แหก็ห้าเนาะปู่เนาะ แหมันห้าดิ
แหก็ไปเอาห้าหกนั่นล่ะ หลวงปู่ว่าห้ากับหกกันแหนั่นน่ะ บักหอยน่ะ ห้ากับหก ตีไว้สองตัวน่ะไป ก็ว่าอันมันว่าแห 16 ศอกเนี่ย ความยาวแหเนี่ย
น้ำก็มีหนึ่งเด้อปู่ น้ำก็มีหนึ่งเนาะ
แล้วมันเป็นอัน 16 ได้ดีได้ลองสิหรอก มันจังได๋ มันเป็นแม่นบ่เลข ว่ามันอีหยัง แต่ว่า
พายเรือไปเนาะ ก็คันแบบนี้ตีตัวใดให้เพิ่นล่ะคะปู่ เลข
ตีก็ตีว่ามีแหอัน แห 16 ศอกเนาะ เขาว่า 16 เอาตัวหนึ่งเนาะ 16 เนาะ
16 เนาะค่ะปู่
คันว่า 15 ก็ออกดูโพด แต่ 15 บ่ทันออกแท้หรอกว่าเอาแต่ 51 หรอวะ เอา 15 ก็จะเอาตัวหนึ่งเนาะ
15 แห 15 16 บ่
เออ 15 16 25 26 แล้วไป เพราะว่าคนอยู่ในเรือก็สองคน เราก็หลวงปู่ หลวงปู่ตีถือบ่หรือว่า ตีเดาๆ เดาๆ ไปกันน่ะ บ่ได้ตีถือก็พิจารณาเอา
ได้แต่บักหอย หว่านแหลงไปได้แต่บักหอยเห็นบ่
เออ หอยจูบบ้านเฮานี่แหม
บักหอยก็กลมๆ เนาะ
บักหอยมันก็น้อยจูบมันก็บ่ถึงกับน้อยใหญ่น้อยน้อยน้อยๆ กันผสมกันนั่นล่ะ บักหอยจูบ
หอยห้า หอยหกเนาะ หอยก็กลมๆ ก็สิบ่ศูนย์มาอีกซะบ่
วันอาทิตย์นี่ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี่ แต่เก่ามันบ่ได้ประจำวันอาทิตย์น่ะ มันมีศูนย์อยู่ แต่ว่าคิดว่ามันสิบ่มีอีก ว่านั้นไม่ศูนย์แล้วว่าหั่นดอกเอาแต่ดอกว่า
15 ก็ 25 บ่ปู่ 25 นำบ่
เออ 25 26 คนสองคนนะ
จ้ะ
คนอยู่อันหลวงปู่ก็สอง กับอันผู้หว่านแหก็สองคนมากับผู้หว่านแห แหก็เป็นห้าเป็นหกเนาะ ก็เลยตีเป็น ที่จังได๋ ตีว่าจังได๋ ตีสิบ่ล่ะ
คันแม่นมีศูนย์ก็ 05 06 เนาะปู่เนาะ
เออ บ่อยากตีไปหลายตัวนะ ความหมาย เพราะว่ามันจังได๋ มัน เอ้ย มันแปลกๆ ไปว่าซั่นเนาะ มันจังได๋ว่ามันแปลกๆ ไปว่าอยู่ ก็บ่ถึงกับแปลกหรอกว่า แต่ว่ามันนั่น มันว่าแห 16 ศอก ความยาวของแหนั่น เพื่อน เออ ก็รู้จักก็บอกว่าแห 16 ศอก มันก็รู้มีว่าหลวงปู่ก็มีประตูยันนั่นแหละ หลังคานั่นแหละ แห 16 ศอก 17 ศอก
ฝันหนึ่ง
หลายเขียนมัน เออ มันเป็น เอ้ย เป็น 16 ที่จะดอก เขาว่า 16 ศอก เขาบ่ได้ว่า 15 ศอก ได้ว่า 16 ศอก
แห 16 ศอกติเขาว่า
เออ ความยาวของแหล่ะ
หอยได้หอยพร้อม หอยก็มีห้ามีหกเนาะ มันเด่นที่ห้ากับหก
นี่ ห้ามีหก มันสิจังได๋ มันหมายความว่าจังได๋ เรือก็เป็นห้าเป็นหกสิเรือ โอ้ แต่มันแปลยาก มันก็บ่ถึงกับยากคักหรอกว่า
น้ำก็มีหนึ่งอยู่แล้วเนาะปู่เนาะ น้ำก็มีหนึ่งเด้ค่ะ
เออ มันก็มีหนึ่ง แต่ว่าอันว่าอัน เอ้ย มัน 15 16 เลขดอก
15 16 มา ผู้ใดซอยแปลความฝันให้ปู่นำแน่เด้อค่ะ ไผแปลได้เนาะ
ผู้ใดอัน
แต่ว่า
เออ มันก็
คันหว่านแหทัศนะนี่มันมี 05 โลดดิปู่ 05
หว่านลงไปมันก็กลมแหเนาะ
แม่น อ่ะ ขอเพิ่มใหม่อีก 05 ตัวหนึ่งเนาะค่ะ
ก็หว่านแหซื้อหวดลงไปนี่มันก็กลมเนาะ
จ้ะ
มันก็บ่ แหก็บ่ยังทอดรอด แต่ว่าลงไปก็กลมๆ เนาะ
จ้ะ ชอบก็ตามเนาะ ชอบก็ตาม บ่ชอบก็บ่ว่ากันเด้อ เอฟซี เพราะว่ามันเป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะ บางทีที่แอดเขียนให้เนี่ย บางครั้งมันก็ออกเนาะค่ะ บางครั้งก็ไม่ออก อาจสิลื่นคู่จักหน่อยแน่เนาะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความปรารถนาดีก็อยากให้ถืกเลขนั่นล่ะเนาะปู่เนาะ แม่นบ่
เออ แต่มันถืกล่ะ ผู้ละเท่าใดก็แล้วแต่ล่ะ บ่รู้วาสนา
อันนี้ก็คืองวดว่างหันก็ลื่นคู่แน่จักหน่อยอยู่ พ.ศ. <laughs> ก็ออกที่ พ.ศ. อยากให้ปู่ฝันจังซี่อีกเด้อนะ คันฝันจังซี่แม่นๆ เนาะค่ะปู่เนาะ ฝัน
เออ แม่นอยู่ ฝันจังซี่เว้านั่นล่ะ บ่ได้
ฝันจังซี่แม่นคักจ้ะ นี่ค่ะ งวดนี้ก็ฝันว่าหว่านแห แห 16 ศอก เพิ่นก็ระบุมาเลยว่าแห 16 ศอกเนาะค่ะปู่ วันนี้ก็หว่านไปได้แต่บักหอยจูบ บักหอยขมแม่นบ่ค่ะปู่ บ่แม่นบักหอยโข่ง ตีให้ หอยจูบนี่ล่ะ แล้วก็ไปสองคนกับผู้ชาย ปู่เป็นคนพายเรือบ่ค่ะปู่
แม่น
ผู้ชายอีกผู้หนึ่งเป็นคนหว่าน หว่านแห เอาขึ้นมาก็ได้แต่บักหอยจูบเนาะ บักหอยขมบ้านเฮา 15 16 เนาะปู่ 25 26 เนาะ แล้วก็ 05 อีกตัวหนึ่ง บ่หนี 5 หนี 6 ดอก เอาไปลาวพัฒนาเพื่อนบ้านด้วยเด้อ เอฟซี ไปลาวพัฒนาด้วยนะคะ ฝันของปู่ก็ได้ อาจจะเป็นรัฐบาลไทย เพราะว่าฝันต่องวดจังซี่ก็ โอ้ สุเทื่อมันก็เข้าคือกันเนาะค่ะปู่เนาะ ลางเทื่อก็ต่องวด ลางเทื่อก็ท้ายงวด ว่างวดนี้ก็มีทั้งกลางงวดท้ายงวดเนาะค่ะปู่เนาะ ที่ฝัน อ่ะ ผู้ใดชื่นชอบอยากไปลาวพัฒนาวันจันทร์ก็เอาไปก่อนก็ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือของเก่าเนาะ ความฝันที่แม่นต่องวด เบิ่งเก่าเบิ่งใหม่ เพิ่นเบิ่งไปนำแน่ ฝันแม่นเด้อค่ะปู่ ปู่ขอนแก่นฝันแม่นเนาะค่ะ ฝันแต่ละช็อตนี่ ก็ถ้าฝันว่าได้ฆ่าคนหรือฝันว่าคนตายนี่ โอ้ย แม่นคัก งวดนี้ก็เสียดายเนาะค่ะปู่ สามล้อก็ตีถืกอยู่ดิ แต่ว่าก็ <laughs> ผู้ใดเอาได้นำแน่ปู่ <laughs> ค่ะปู่ มีใครเอาได้เนาะค่ะ ใครมีโชคมีลาภกับปู่ก็อย่าลืมปู่นำแน่เด้อค่ะ ให้ค่าความฝันปู่นำแน่เนาะ ก็ตามนี้ รอเบิ่งว่าจั่งใด อันนี้ก็ต่องวดก่อนจังซี้นะ เอ้า ก็มี 15 16 ด้วยค่ะ วันนี้มี 15 16 25 26 05 เนาะค่ะ อันนี้เขียนให้ประมาณนี้เนาะ คันบ่ชอบที่แอดเขียน 05 ก็บ่ต้องเอาก็ได้เนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางความฝันเนาะค่ะ ปู่เนาะ
เออ เราก็ฝัน
จ้ะ ฝากเอฟซีแฟนช่อง
เออ ผู้ใดมี นั่นแหละเด้อ ญาติโยมทั้งหลาย พิจารณาเอา มาเก่ามาเฮาก็ผ่านไป
แม่นค่ะ ชอบก็
เป็นความฝันซื่อๆ เป็นแนวทาง เป็นความฝันไปซื่อดอก หามันถืก หาแม่น หาแม่น
ฝากเป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ แนวทางความฝัน
เออ โชคดี
ค่ะ
เออ พิจารณาเอา มันก็เหลือเป็น 15 มื้อพุ้นดอก พิจารณาเอา เบิ่งไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ติดตามโจพารวยเพิ่นไปเรื่อยๆ ล่ะ หลวงปู่ก็อยู่ช่องนี้ล่ะ
ค่ะ
เออ เอา จั่งล่ะเด้อ ญาติโยมเด้อ
กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ เนาะค่ะ สำหรับแนวทางความฝันฝากเอฟซีแฟนช่องค่ะ ปู่กราบขอบพระคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะ ก็แนวทางความฝันปู่ขอนแก่นต่องวดเนาะค่ะ มาแล้ว ใครชื่นชอบก็เอาไปเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบเนาะค่ะ คนที่ชอบแนวทางความฝันแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ หรือแนวทางของอาจารย์ท่านไหน ก็ตามอาจารย์ท่านนั่นเนาะค่ะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ถามว่าทำไมจั่งซี้นะ แอดคือเขียนหลายโตแท้ ก็คือจั่ง พ.ศ. จั่งซี้ คือเขียนมาเฮ็ดหยังจั่งซี้แหม ที่คอมเมนต์มาว่าแอดคือบ่เอาตามที่ปู่บอกอะ อายุก็เอาอายุเท่านั้น เป็นหยังคือเขียนลื่นคู่เดี๋ยว พ.ศ. เนาะค่ะ ก็ปรากฏว่าออก พ.ศ. เพิ่นอีหลีเนาะค่ะ บางครั้งก็ไม่ได้หมายความว่าจะออกเฉพาะอายุเนาะ อันนี้ก็ฝากด้วยนะ คนที่คอมเมนต์มาเด้อค่ะเนาะ แล้วก็รถสามล้อเนาะ สามล้อก็มีสามอีหลี 309 เนาะค่ะ นี่ อายุ 59 เข้า พ.ศ. เนาะ ผู้ใดคิดเป็นเอาเป็นมีบุญเนาะค่ะ ผู้ใดบุญหลายก็สิเอาได้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ เอฟซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ให้ซื้อลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะ เอาไปเสี่ยงไว้เนาะ ซื้อแล้วเอาไปเสี่ยงเบิ่ง ฝันดีจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกแอดนำแหน่เด้อค่ะ เอฟซี คุณพ่อคุณแม่เนาะ ลองเสี่ยงเบิ่งตามแนวทางความฝันนี่ล่ะ คันแม่นว่าฝันดีจั่งใด โอ้ เลขเข้าแล้วเด้อแอด จั่งซี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันนำแหน่เนาะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ ไผกดให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงปังดังรวยทุกๆคนทุกๆท่านเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ แอดขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะค่ะ สำหรับอาจารย์ท่านไหนเนาะค่ะ มีอาจารย์ท่านไหนที่จะให้แนวทาง จะให้แอดเป็นสื่อกลางเนาะค่ะ เป็นสะพานบุญให้กับเอฟซี คุณพ่อคุณแม่ ช่องโจพารวย ขอเรียนเชิญเด้อค่ะ มีแนวทางไม่ว่าจะเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะ เป็นเลขคำนวณหรือเลขความฝัน จะแบ่งปันให้กับเอฟซีแฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ทั่วโลก ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรของโจพารวยได้เนาะค่ะ 064 657 9888 เนาะค่ะ เบอร์โทรจะมีโชว์อยู่หน้าคลิป อยู่ทุกคลิปนะคะ 064 657 9888 เนาะค่ะ ทั้งแนวทางความฝันและสูตรคำนวณนะคะ ก็บอกมาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ